ขออนุญาตเรื่องนิกกี้
อ๋อค่ะ
เขาแซวกันแบบว่าเหมือนเล่นนอกบทนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย
เออ มีกอดมีอะไร
อ๋อ ตามสไตล์เขาอยู่แล้ว คือหกฉากอ่ะ มันเป็นกึ่ง improvise อยู่แล้ว เพราะมันเป็นตลกเนาะ แล้วก็แค่รู้สึกว่า moment นั้นพี่นิกกี้เขาเขารู้สึกว่าอันนี้ฮาแน่ คนในกองสนุกแน่แค่นั้นเลยค่ะ เราก้อยว่าก้อยกับพี่นิกกี้ก็เป็นเพื่อนกันแล้วก็สนิทกันมากพอก้อย chill
ก็คือถ้าเขาด้นสดมาบางทีก็คือตั้งรับไม่ทันเลยอย่างงี้ปะ
บางทีก็มีแบบมาทางไหนวะตานี่อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าพอเล่นเสร็จก็ไม่มีอะไรค่ะ ก็ปกติเพื่อนกัน
เพราะว่าฉากนั้นนานเหมือนกันนะ
นานเหรอ
นานหมายถึงว่าแบบว่าอยากให้อยู่นานๆอะไรเงี้ยกลัว moment
กวน moment ตอนนั้นเลย
อ๋อ ไม่นะ ตอนนั้นถ่ายก็คือแบบ แค่ว่าเราอะคิดไม่ออกว่าเขาจะมาทางไหน คือเขาเป็นสายแบบชอบเล่นมุกเซอร์ไพรส์อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าพอเล่นมาแล้วเราก็รู้สึกว่าเราก็ไม่ได้เราก็ chill อะไม่ได้ซีเรียสอะไรค่ะ แค่นั้นเอง
เออจบเนาะ
chill chill ก้อยก็
สองเรื่องจบเนาะ
เออ
ไม่มีอะไรเลย
เออ
ใช่โสด
ก็ยังโสดเหมือนเดิม
โสดเหมือนเดิมแม่
ร้อยเปอร์เซ็นต์
แม่หนูอยู่ที่บ้านถามตลอดว่า ใครคือแฟนของเธอ
เออ
แม่ไม่มีค่ะ เหมือนเดิม
โสดร้อยเปอร์เซ็นต์
โสดค่ะร้อยเปอร์เซ็นต์
การันตี
การันตีค่ะ
ย้ำสเปคอีกหนึ่งรอบค่ะก้อย อีกหนึ่งรอบเลยอีกหนึ่งรอบยังไง
<laughs> เธอมาอยู่ก็ยังไงกับฉันเลยมา
<laughs> อ่ะอีกหนึ่งรอบ
สเปคเหรอ
เออ
ต้องคุย ต้องรู้จัก ข้างนอกเนี่ยเป็นอะไรที่สมัยเด็กๆ
เออ
อ่า พอเราโตขึ้นเราก็ต้องรู้จัก แล้วก็คุยกันรู้เรื่องเราสบายใจค่ะ
เออการัน
ตอนนี้มีคนต่อแถวไหมเสียงใครไม่มีไม่มีไม่มี
ไม่มีไม่ ไม่มีทุกคนไปฟังวอลร้องเพลงกันดีกว่าปะ
เออ
<laughs> จ้ะ
ใจนะ
โอเค
โอเค